อะไรที่มันง่ายๆอ่ะมันมักจะไม่อร่อย เหมือนเหมือนวีเจไง วีเจยากนะ แต่อร่อย ตลกดีดี วีเจซ่องนี้ไม่สวยนะ วีเจซ่องนี้ไม่ขายสวยนะ ขายตลก สวีทนัท โอ้ยพุงป่องพุงป่องทำไงดี นานานา ทำไมไฟมันส่องจัง วันนี้ถ้าไม่อยากเข้ามาก็บ่ต้องเข้าเด้อ I know I know ลงสีไฟเกิด เกิดอะไรเกิดแก่เจ็บตายเหรอ สวัสดีครับยุทธหกสิบแปด สวัสดีพี่แบงค์ เอาคิดว่าคนไทย คนทุกที่ค่ะ คนทุกบอน Hello ตอม ว้าวเรา เราว่าบอกอยากเข้ามา เอาก็เห็นวาร์ปไปวาร์ปมาเนาะก็คิดว่าบ่อยากเข้ามาก็แบบ เออคันบ่เข้ามาก็บ่เป็นหยังก็โอเค I'm okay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  Thank you จอมยุทธ กลับมาเบิ่งหันแหละ Now I'm I'm เครียด I'm เครียด Hello now Hello Ozone Ozone สวัสดีครับ เดี๋ยวเติมลิปก่อนแป๊บ ตามกลับไปนะถ้ามีใจ โอ้ ถ้ามีใจ ถ้ามีใจก็ติดตามกลับด้วยนะครับ แดงพอไหม อย่าก้มเลยเอ้ยใจบ่ดี ใจเป็นแนวใด ใจฮ้ายบ่หรือแนวใด โอเค.